แม่มันไม่ตรงปก
สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี วันนี้เด็กๆมาเที่ยวเขาค้อกันนะครับ
มาเขาเลยค่ะ
แบบว่า
ไม่อยู่มันเอามาใส่ เออ
วิวแบบว่าชาวไร่ชาวนาอะไรก็ว่ากันไป
วิวอย่างสวย วิวอย่างสวย
แต่อย่างเดียว โอ้ย
และไอ้หมิวไม่ได้เอาเสื้อมาเลยเหรอ
นี่ไงใส่แขนยาวเท่านี้
เออ
แต่ว่าใส่ลงเล่นน้ำก่อน
ใส่เสื้อก่อน พ่อไม่กล้าถ่ายคลิปหนู เดี๋ยวจะหาว่าหนูโป๊ะ
คุมไหล่ไหม
ไม่หนูเนี่ยเสื้อของวันไหน
คุมไหล่ไว้
หนูสวมไปก่อน
คุมไหล่ไว้ก่อนพ่อ
เออพอถ่ายคลิปไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าพ่อถ่ายหนูโป๊ะ
เออ
ที่พักของวันใหม่ ยังรู้เลยวันใหม่มาเที่ยว
นานๆทีจะได้มานะคะ
นานๆเที่ยว
ได้มาพูลวิลล่า
ได้มาเปิดสมอง
ใช่
เพราะว่าจะได้ร้องเพลงอย่างเต็มที่
เสื้อฉันน่ะอย่าให้ไหนมันเปลืองเดี๋ยวมันแพง
<laughs>
ขอลองพ่อหนูเป็นจริงแล้วมันไม่เยี่ยว
เอออันนี้เยี่ยวดีแล้ว เยี่ยวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเยี่ยวแล้วเราก็ไป
ไอ้หมิวมันเยี่ยว
โอ้โหอย่างสวยเลยหนูเนี่ยวิวเนี่ย
นี่พ่อฝั่งนี้สวยกว่า
ไม่ใส่ค่ะก็ไม่เยอะ
นี่พ่อเออเดินออกไป
อ๋อเดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไปเที่ยวแบบนี้แหละ
ป้าป้าหนูชอบกังหันลมอ่ะ
กังหันลมขึ้นไหมเล่าจะลงทันไหมถ้าพ่อจะพาไป แต่ว่าหนูหิวข้าวไหมต้องกินข้าวข้างนอกก่อน
โอเค
ถ้าจะขึ้นกังหันลมมันขึ้นทางนี้ได้
ป้าป้าไปมีที่ไหนที่แบบว่าป้าป้าจะพาหนูไปเที่ยวไหน
เออเดี๋ยวจะพาไป ถ้าไม่รู้ว่ากังหันลมมาแล้วเราจะลงทันไหม
เดี๋ยวป้าป้าจะพาไปดูกังหันลมค่ะ
พ่อกับแม่ถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวให้ไปรออยู่ผาซ่อนแก้วมันมีเด็ดที่สูงๆอยากพาพวกเราไปเที่ยว
แต่ว่าพาหนูไปเปลี่ยน
เก่งอ่ะพ่อกับแม่ก็มา
พาหนู
เป็นเกงทำไมอ่ะใส่นี้ก็น่ารักเขาก็ใส่อันนี้แหละ
ถ้าไปกังหันลมก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปกลับ แต่มันดูได้ข้างนอกอย่างเดียวข้างเข้าไม่ได้
เข้าไปไม่ได้
20 กว่าต้น
ดูแต่เสามันเคยเห็นเปล่า
วันหลัง
เสากังหันลมใหญ่ๆอ่ะ
งั้นเราไปผาซ่อนแก้วก่อน
ไปนู่นก่อน
ไปตักหมอพี่โนลาเต้เราผา
ไปนู่นก่อนไปไอ้นู่นก่อน
ไอ้เขาเลียงซาน
เขาเลี้ยงซานก่อนเดี๋ยวพาหนูขึ้นเขาเลี้ยงซาน
แม่ขึ้นไม่ได้หรอกพ่อได้
เดี๋ยวให้พ่อไปคอยที่ผาซ่อนแก้วนะ
เดี๋ยวคุยกับพ่อก่อนว่าจะไงแม่
ตอนนี้พ่ออยู่ตรงไหนหนูโทรยังกินขนมไปเดี๋ยวเอาไปนี่ไปกินข้าวกันเลยเนี่ย
หิวข้าวเลยมีไก่ก็มีข้างล่างอ่ะพอเบ้นไม่ได้เอาขึ้นมาให้กิน
พาไปกินส้มตำขนมจีน ไปกินไก่
ไก่ย่างข้าวเบือไปกินในรถนะ
ไก่ย่างข้าวเบือกินในรถ
แล้วหมอนใครอะสีแดงๆอย่าลืมนะไม่รู้ได้ไงนะไม่แพงได้ไงนี่ก็แพงนี่ก็แพงนู่นก็แพงนะบ้านแม่ยังไม่มีเลยแบบนี้ยังมีเชอร์อยู่เลย
หนูทำพังหมดแล้ว
ฮะ
<laughs>
อันนี้ต้องสั่งกินเหรอไม่มีอาหารเช้าให้
อันนี้เป็นอาหารเช้าค่ะแต่ว่ากะเพราเมื่อกี้หมิวสั่งมาอีก
อันนี้ให้ค่ะ
หิวข้าว
เอาโทรหาพ่อกับแม่อยู่ไหน
แต่ว่ามันเผ็ด
บอกให้คอยข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวหนูจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละว่างั้น
พ่อรับสายได้หรือเปล่า
บอกว่าไปร้านอาหารอะไรนะ เดี๋ยวหนูชื่ออะไรนะ
ครัวขนมจีนอ่ะ
เออ
ชม
เดี๋ยวขนมจีนเลยวะเดี๋ยว ขนมจีนชมจันทร์หรือขนมจีนอะไร
เออขนมจีนชม
เออร้านขนมจีนชมจันทร์
เลี้ยงขนมจีนนั่นแน่เลย อยู่
มี
ฮัลโหลพ่ออยู่
ซ้าย
ส้มตำมีอะไรมีลาบ
ไสอ่ะ ไปใส่
ขึ้นมาแล้วล่ะแต่ขึ้น
อ๋อสิมาหาหลานบ่
ตอนนี้ที่ไหน
พอแล้วพอมาเลยล่ะสิเปลี่ยนกางเกงนำ
มาถึงแล้วนะ
ร้อนแล้วพี่เบน
ไม่เป็นไรเปลี่ยนเกงก่อน
ความหมายคือพี่เบนถ้าที่น้ำในกาฉันบ่หวนลงไป เราบอกว่าบ่หวนติแต่ที่เขาบอกว่ามันไม่มีน้ำแล้วพี่ก็ไม่ร้อนแล้วก็เทไป
น้ำหนูกินชาเมื่อเช้า เลิกเย็นแล้ว
ความหมายของคนเฮา
พี่เบนตัดผมจะไม่ได้ดูดีขึ้นเลยความ
โอ้โห
อันนี้หลังสุดท้ายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังสุดท้าย
มีน้ำด้วยแต่ไม่ได้เล่น
เล่น
ดูเอาขาลงไปเลย
เอาลงแล้วก็แล้วหรอ
ไม่เอา
ลงแล้วก็แล้วเอาขึ้นมาให้ยังที่ซองให้ยังสนะ
ดูลงแล้ว โอ้ขาลงแล้ว
น้ำอย่างดีเลยน้ำวนอย่างดีเลย
น้ำวนอย่างดีจองไปแต่ไม่ลง
แม่คิดถึงอ่ะ อยู่พูวิลล่าเขาค้อ จ้าแต่ว่าวันนี้ก็มีงานอยู่เพชรบูรณ์
แม่คนนั้นป่ะ
หลายที่ของยาย
เหรอ
สวย แม่แต่อยากไปด้วย อยากไปกาฬสินธุ์
จากกันมัน
แม่ถึงได้รับ
หึ
แม่ถึงได้รับ
ว่างสิ
ไปหอดแล้ว
วันไหน เดือนนี้เหรอ วายใครว่าไม่ว่าง จะไปเป็นผู้ชม แม่กินข้าวยัง แม่หน้าแม่ก็ขี้เหร่แล้วความหมายนะ
อ๋อเขาค้ออากาศดีอยู่แล้ว
อากาศดีเขาค้อเย็น
วันนี้ไม่เยี่ยวรดที่นอน เพราะมาเที่ยวเขาค้อ
สองสาว
ที่นอนอย่างดีครับ สองเสี่ยวบ่เหยียวลดที่นอนมื้อเนี่ย
วันนี้งดเยี่ยว
เออวันนี้งดเยี่ยว
งดเยี่ยวใส่ที่นอน
งดเยี่ยวใส่ที่นอน
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่ไปพักโรงแรมแล้วไม่เยี่ยวใส่ที่นอน
เหรอ
ว่าทุกที่ไอหมิวจะเยี่ยวหมดเลย
จะความเร็วนี่
มันแพงไงก็เลยไม่กล้าเยี่ยวเลย
ตลกแล้วสมองเราแพ้หมองไหนตอนนี้
ที่นี่แพงอยู่แล้วหนูยิ่งเป็นพูลวิลล่าอย่างนี้นะ
ใช่ไหม
ยิ่งแพง
ถามจริงๆ
อย่างน้อยก็ 2,000 ขึ้น อย่างน้อยก็2,000ขึ้นถึง3,000
นั่นแหละฝันแต่
ต่อคืน ไม่อายุเขายังน้อยอยู่เอาน้อยเขายังน้อยอยู่
เยี่ยวเลย
คือว่าลูกไป
แม่ได้อยู่เดี๋ยวแคป
เป็นฝันในเยี่ยว
เบ้นเวลาที่ปิดเขาปิดแต่เสียงเพลงไม่เสียงพูดเราพูดไหมปิดไหมเขาปิดหมดเลยใช่ไหม
เดิน
เวลาปิดเสียงอะ
แม่ตัดผมเหรอ
ไม่ เราก็เปลี่ยนเพลงเอาได้เปลี่ยนเพลงแล้วมันจะมีเสียงพูดอยู่
เปลี่ยนเพลงยังไงไม่รู้เดี๋ยวบอกพ่อหน่อย
ได้
พ่อนนท์ต้องเข้า CapCut ไหม
คิดยังไงไปตัด
ลงไปก่อน ลงไปก่อน
แล้วตัดเสียง
ลงไปก่อนใช่ไหมแล้วมาตัดทีหลังใช่ไหมลงไปก่อนว่าติดลิขสิทธิ์เห็นพ่อนนท์แกเปลี่ยนเสียงเพลงอยู่
แม่ว่ะเน็ตแม่
เออผมพ่อเปลี่ยนไม่เป็น เดี๋ยวช่วยทำให้พ่อหน่อยนะต้องติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะมาเยี่ยมสองเสี่ยว ที่พูลวิลล่า
สบาย อยู่ค่ะแม่
สองเสี่ยว
เป็นบางวัน
บอเยี่ยวรถที่นอนนะครับเนี่ย
แต่ว่าคิดถึง
บอเปียก ครับ
คิดถึง
คลิปนี้สวัสดีครับผม